คินดะอิจิยอดนักสืบ ตอนที่ 5 คดีฆาตกรรมบนเกาะโกกุมน บทที่ 17 ป้อมโจรสลัด คุณคินดาอิจิท่าทางจะพบตัวแล้วล่ะ ครับ งั้นไปดูกันเถอะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจับได้โดยไม่ให้บาดเจ็บนะครับ ขบวนของสารวัตรอิโซคาวะ ปีนขึ้นไปเกือบถึงยอดเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ป้อมโจรสลัดอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาพอดี ถนนแคบบนภูเขามองเห็นเลือนราง ภายใต้แสงจันทร์ ทั้งคณะเดินสะดุดรากไม้บ้าง หินบ้าง ระหว่างหอบหายใจพลางเคลื่อนสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นายท่าน ระวังนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปเป็นหอเฝ้าระวังภัยทางอากาศ และเขตติดตั้งปืนต่อสู้อากาศยาน เขาขุดรูไว้พรุนไปหมดเลย ใครบางคนข้างหลังสารวัตรอิโซคาวะหอบแฮกๆขณะเตือน จริงดังว่าตั้งแต่บริเวณดังกล่าว ความชันของภูมิประเทศลดลงกระทันหัน กลายเป็นลานค่อนข้างราบเรียบ มีหลุมขุดเชื่อมต่อกันเหมือนใยแมงมุม ลดเลี้ยวไปตามหินผาสูงลิ่วที่ผุดขึ้นมาหยุบหยับ และต้นสนชะรูดผอมซึ่งปรากฏตรงโน้นตรงนี้ บางหลุมก็เปิดทิ้งไว้ แต่บางแห่งก็มีฝาปิดกลายเป็นทางใต้ดิน จริงด้วย แบบนี้ถ้าจะลำบากนะ ถ้ามันมุดเข้าไปกว่าจะจับได้คงเหนื่อยกันเชียวละ เสียงปืนดังมาจากทางเหนือขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆถึงได้เงียบไปล่ะ ลองไปดูกันเถอะ ระวังตัวด้วย คนร้ายมีปืน ขณะพวกเขาปีนขึ้นไปโดยพยายามไม่เดินเสียงดัง ปุบปับก็มีคนหลายคนพรวดพราดออกมาจากหลังเหลี่ยมหินก้อนใหญ่ ใครนะ่ะ ชิมิสุนี่นา เมื่อกี้แกเป็นคนยิงปืนเหรอ อ้าว สารวัตรหรือครับ ใช่แล้วผมยิงเอง ก็ทางโน้นมันยิงมา ผมเลยตอบโต้ไป แล้วมันเป็นยังไงบ้าง นั่นสิครับ หายวับไปเลย เห็นท่าจะมุดลงหลุมแถวนั้นไปแล้วล่ะ อ๋อ ผมพบของประหลาดด้วย นี่แก เอาไอ้นั่นออกมาหน่อย พอจ่าชิมิสุพูดจบ บรรดาคนที่ยืนอยู่ข้างหลังต่างก็ควักสิ่งของให้ดู มีทั้งหม้อ ถุงใส่ข้าว กระปุกเต้าเจี้ยว หัวไชเท้าสองสามหัว ป่าแห้ง และมีดหนึ่งเล่ม แถมยังมีชามข้าวและตะเกียบคู่หนึ่ง สารวัตรอิโซคาวะเพ่งมองตาโต พบของพวกนี้ที่ไหนนะ ในหลุมทางโน้นครับ เปล่า ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น สงสัยว่ามันไปรวบรวมข้าวของมาจากไหนต่างหาก เรื่องนั้นเรารู้อยู่ไม่ใช่หรือสารวัตร จากบ้านคิโตใหญ่นะสิครับ แต่ถ้าของหายไปขนาดนี้ มีหรือที่คนในบ้านจะไม่รู้ นั่นต้องสังเกตเห็นอยู่แล้วล่ะ แต่ที่ไม่กระโตกกระตากก็เพราะ อ้าว มีคนขึ้นมาครับ พอทุกคนหันไปก็เห็นมีใครคนหนึ่งขึ้นมาตามทางที่พวกคินดาอิจิเพิ่งปีนขึ้นมา ใครนะ จ่าชิมิสุตะคอกลั่นพลางตั้งท่ารับมือ อ๋อจ่าชิมิสุเหรอ นี่ฉันเอง เป็นห่วงเลยออกมาดู ดูเหมือนเมื่อกี้มีเสียงปืนดังนะ จับคนร้ายได้หรือยัง ผู้ใหญ่อารากินั่นเอง แกเม้มปากแน่นเช่นเคย แม้ท่วงท่าเดินก็สุขุม บ่งบอกถึงความไม่กริ่งเกรงสิ่งใด อ้าว ผู้ใหญ่ งานสวดก่อนพิธีศพเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว แล้วทางบ้านคิโตใหญ่ คุณสุกิโยะปลอดภัยดีนะครับ ปลอดภัยสิ ตอนฉันออกมายังได้ยินเสียงสวดภาวนาอยู่เลย หมอโคอันกับท่านเรียวตะกุบอกว่าจะคอยอยู่จนกว่าทุกคนจะกลับ หลวงพ่อละครับ เมื่อคู่ก่อนกลับวัดไปแล้ว บอกว่าโรคปวดตามข้อกำเริบ พวกบ้านคิโตเล็กก็กลับไปเหมือนกัน อะไร ไม่เป็นไรหรอก หนุ่มๆเขาเฝ้าระวังอยู่ตรงหน้าบ้านน่ะ คินดาอิจิรู้สึกกังวลขึ้นมาโดยพลัน ใจเต้นโครมครามไม่หยุดหย่อน และตอนนั้นเองที่เสียงปืนจากบริเวณไกลออกไปดังโป้งขึ้นอีก ตามด้วยเสียงตะโกน เจอแล้ว เจอแล้ว ทางโน้น ทางโน้น นั่นไง ออกมาแล้ว ทั้งคณะเริ่มออกวิ่ง เสียงโห่ร้องโวกเวกห้อมล้อมป้อมโจรสลัด แสงคบเพลิงสว่างวูบวาบวุ่นวายไปหมด ไปไหน ไอ้โจรหนีไปทางไหน นายท่าน ทางโน้นครับ นั่นไงกำลังวิ่งไปทางสันเขา ระวังนะครับ ไอ้เกณฑ์เพิ่งได้รับบาดเจ็บ มีเสียงพูดดังมาแต่ไกล ได้รับบาดเจ็บ ถูกยิงเหรอ ครับ แต่แค่ถากไป เลยไม่เป็นอะไรมาก คอยยังชั่ว ฝากดูแลคนเจ็บด้วยนะ ป้อมโจรสลัดแบ่งเป็นสองชั้น พวกเขามองเห็นใครบางคนกำลังวิ่ง ตัวงอไปตามแนวสันเขาชั้นบน ซึ่งมีก้อนหินผุดยื่นตะปุ่มตะป่ำและสนต้นผอมชะลูดขึ้นไปทั่วเช่นกัน ร่างคนร้ายผุบผุบโผโผมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เสร็จแล้วล่ะ ถ้าไปด้านโน้นทางจะตัน เพราะเจอเหวลึก คราวนี้เหมือนหมูในอวยแน่ จ่าชิมิสุนำขบวนปีนขึ้นสันเขาชั้นบน ป้อมดังกล่าวเป็นทำเลที่เหมาะจริงๆ เพราะเมื่อยืนบนสันเขาจะสามารถกวาดตามองเห็นทะเลด้านตะวันออกได้หมด เงาเกาะดำตะคุ่มอยู่กระจัดกระจายท่ามกลางแสงเรือทึบ ดุจเงินเคลือบของคลื่นที่แตกกระจายบดบังแสงจันทร์ ไฟล่อปลาซึ่งขุ่นมัวด้วยหมอกราตรีกระพริบวิบวับ ราวทิวทัศน์ในความฝัน เสร็จละไอ้โจรเอ้ย ในที่สุดก็ถึงทางตันจนได้ ชิมิสุ อันตรายนะ อย่าผีผามเข้าใกล้ หมูในอวยมันจะกลายเป็นหมูเขี้ยวตันขึ้นมา สารพัดพูดยังไม่ทันขาดคำก็พลันมีเสียงปืนดังเปรี้ยงขึ้นมา เสียงลูกปืนกระทบและสะท้อนกลับจากที่ไหนสักแห่งดังตามมาติดๆ เออ ผู้ส่งเสียงหวีดร้องได้แก่เซโคช่างตัดผม ทุกคนทำคอย่นด้วยความตกใจ หมอบตัวลงในพุ่มไม้เตี้ย เอาก้อนหินเป็นโล่กำบัง เมื่อมองออกไปดูเหมือนมีชายคนหนึ่งหมอบคูอยู่หลังก้อนหิน ห่างออกไปไกลราว 20 เมตร และเล็งปืนมาทางนี้ แต่เนื่องจากมีหินและไม้ต้นเตี้ยบดบัง จึงไม่เห็นทั้งใบหน้าและร่างกาย สายมือของชายดังกล่าวเป็นเหวลึก ถึงคิดหนีก็ทำไม่ได้ เขากำลังตกที่นั่งลำบาก เฮ้ย ทิ้งปืน แล้วยอมออกมาซะดีๆ แต่แทนที่มันจะออกมากลับมีเสียงปืนดังเปรี้ยงโต้ตอบกลับทันควัน กระสุนเฉียดเหนือศีรษะของทุกคนไป ไอ้เวรเล่นแบบนี้ก็ไม่มีทางเลือกละชิมิสุยิงเลย แต่ระวังอย่าให้ถึงตายนะ จ่าชิมิสุยิงออกไปหนึ่งนัด แต่ฝ่ายตรงข้ามก็สวนกลับมาทันที นายตำรวจที่รุดมาสมทบ จึงยิงกลับไป2-3 นัดติดกัน แล้วจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวน แผดลั่นผ่านความว่างเปล่าร่างของชายดังกล่าวตีลังกากิ้งหลุนๆตกลงไปในเหวที่เห็นทางซ้ายมือ ตายละ ทุกคนชะโงกลงไปในเหว และเห็นร่างของชายผู้นั้นกระแทกมุมหินตรงโน้นพุ่มไม้ตรงนี้กระเด้งกระดอนดุจลูกบอลขณะล่วงหล่นลงไป เสียงโห่ร้องด้วยความยินดีดังมาจากอีกฟากหนึ่งของหุบเขา ยังไงก็ตามลงไปข้างล่างกันเถอะ ทั้งคณะไขว่ขวารากไม้และชะง่อนหินเพื่อใช้เป็นทางขณะไต่ลงหุบเขาเป็นแนวเฉียง โชคดีที่ด้านนั้นของหุบเขาอาบแสงจันทร์พอดี จึงไม่ใช่งานที่อันตรายมากนัก ทุกคนลงมาถึงก้นหุบเขาได้ในที่สุด แต่ถึงจะเป็นหุบเขาก็ไม่มีธารน้ำไหลลินเบื้องล่าง มีเพียงไม้พุ่มเตี้ยขึ้นปกคลุมพื้นดินระหว่างหินเท่านั้น อยู่ไหน อยู่ไหน ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นทางนี้นะ เอ๊ะ ตรงนั้นมีคนอยู่ เซโคแผดเสียง มีเงามืดของใครบางคนยืนอยู่ในพุ่มไม้ห่างออกไปประมาณ 18 เมตรจริงๆด้วย เงาร่างมนุษย์นั้นก้มลงมองเท้านิ่งไม่ไหวติ่ง ใครนะสารวัตรร้องเรียก แต่อีกฝ่ายไม่ยอมตอบ ยังยืนแข็งทื่อจ้องเท้าอยู่อย่างนั้น ใครกันฮะ สารวัตรถามชื่อซ้ำ ถ้าไม่ตอบฉันจะยิงนะ คนผู้นั้นผงกศีรษะน้อยๆ เมื่อได้ยินเสียงสารวัตร แต่ทันใดนั้น คินดาอิจิกระโดดตัวลอยในพุ่มไม้ อะ สารวัตร อย่ายิงนะ คินดาอิจิรีบวิ่งจนชายกางเกงฮากามะ บานพเยิบเหมือนล่มนักบิน ตรงเลี้ยวไปหาคนที่สารวัตรร้องเรียก คุณซานาเอะ ชั่ววูบนั้นเอง บุคคลดังกล่าวซวนเซ2-3 ก้าวราวกับหน้ามืด คินดาอิจิเข้าไปประคองไว้อย่างรวดเร็ว ทำไมถึงมาที่นี่ครับ ซานาเอะแหงนมองคินดาอิจิด้วยใบหน้าซีดเผือก ดวงตาเบิ่งกว้าง จับจ้องคินดาอิจิปานจะกลืนกิน ทว่าความจริงแล้วเธอไม่ได้มองอะไรเลย คุณซานาเอะ คินดาอิจิตะเบงกรอกหู คุณรู้จักผู้ชายคนนี้หรือครับ เขาเป็นพี่ชายแท้ๆของคุณหรือ คินดาอิจิส่งสายตาไปยังศพผู้ชายที่กลิ้งอยู่แทบเท้า ใบหน้าของซานาเอะเหยงเกเหมือนจะร้องไห้ ไม่ใช่หรอกค่ะ เขาไม่ใช่พี่ชายของฉัน เธอกล่าวด้วยเสียงเหมือนจะกระอักเลือด ก่อนใช้สองมือกดหน้าอย่างแรง ตอนนั้นสารวัตรอิโซคาวะผู้รุดมาสำรวจศพทีหลัง ปัดหัวเข่าขณะลุกขึ้นยืน ทำหน้าตาแปลกใจพึมพำว่า ประหลาดจัง ไม่มีรอยกระสุนตรงไหนเลย ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ถูกยิงหรอก คินดาอิจิสะดุ้งแหงนมองป้อมโจรสลัดทันควัน แต่จากจุดที่เขาอยู่ไม่สามารถมองเห็นชะง่อนหินดังกล่าว พระจันทร์ลอยเลื่อนมาเหนือศีรษะพอดี ในเวลาเดียวกันนั้น เหตุการณ์ร้ายแรงได้อุบัติขึ้นในคฤหาสน์คิโตใหญ่เช่นกัน